สิเพราะยังไม่ได้ไปวัด EC มา ต้องหยุดแล้วนะหยุดจริงด้วย โอเค ใช้ได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ko Creative ครับ วันนี้ผมจะมาทำระบบเติมน้ำอัตโนมัติให้กับแปลงผักของผมครับ พอดีผมได้ทำแปลงผักทดลองขึ้นมา แต่ว่าผมกังวลว่าในหน้าร้อนที่จะมาถึงเนี่ย ผมจะต้องมานั่งคอยเติมน้ำทุกๆวันทุกๆวันเนี่ยก็คงจะน่าเบื่อนะครับ ผมเลยคิดว่าทำยังไงดีที่จะมีระบบเติมน้ำอัตโนมัติ ก็เลยได้คิดแผนนี้ขึ้นมาครับ ดูจากรูปนะครับ ผมจะใช้ระบบ ครับ IoT ครับ Internet of Things โดยการใช้ชิปควบคุมการทำงานระบบไฟฟ้า โดยชิปเนี่ยจะอยู่ที่อุปกรณ์สีเขียวนะครับ แล้วผมก็จะยื่นตัวลวดลงไปในน้ำครับ ทั้งหมด 2 ชุด ชุด A กับชุด B โดยที่เซ็นเซอร์ทั้ง 2 ตัวนี้จะทำหน้าที่ดังนี้ครับ หากมีระดับน้ำแตะถึงเซ็นเซอร์ A และ B ปั๊มน้ำจะไม่ทำงานครับ แต่ถ้าหาก น้ำลดเกินระดับ B แต่ไม่เกินระดับ A ก็ยังไม่ต้องส่งคำสั่งไปที่ปั๊มน้ำนะครับ แต่เมื่อไรที่น้ำลดต่ำกว่าเซ็นเซอร์ A และเซ็นเซอร์ B นะฮะตัวบอร์ดจะถูกตั้งให้ส่งคำสั่งไปที่ปั๊มน้ำให้ปล่อยน้ำออกมา ถึงกระนั้นนะครับ ถ้าน้ำขึ้นถึงระดับปลายเซ็นเซอร์ A แต่ยังไม่ถึงปลายเซ็นเซอร์ B บอร์ดก็จะยังไม่สั่งให้ปั๊มหยุดงานนะครับ แต่เมื่อไรที่น้ำขึ้นถึงระดับปลายเซ็นเซอร์ B เมื่อนั้นบอร์ดสั่งหยุดการทำงานของปั๊มน้ำก็แปลว่าน้ำจะไม่ขึ้นเกิน B แต่ก็จะไม่ลดลงเกิน A นะครับ หลังจากที่ได้ออกแบบนี้เสร็จผมก็พักเหนื่อยเดินเข้าห้องน้ำสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็มองเห็น สิ่งหนึ่งที่น่าเหลือเชื่อมาก ก็คือชักโครกครับ มองมันด้วยความงงว่ามันใช้บอร์ดอะไรวะเนี่ย มันเติมน้ำเองได้ยังไง มันใช้ไฟฟ้าเปล่า เฮ้ย มันไม่ใช้นี่หว่า แล้วคิดมาตั้งนาน โห ไอ้นี่มันทำได้ไงวะ เปิดฝามาดู อ๋อ เขาใช้ระบบลูกลอย ผมก็เลยได้เข้าใจว่า บางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้ IoT เสมอไปครับ ก็เลยกลายเป็นว่าโปรเจกต์นี้เปลี่ยนแผนครับ หาลูกลอยมาใช้แทนครับ หลังจากนั้นผมก็ได้สั่งลูกลอยมาใช้ก็คือตัวนี้เลยครับ แล้วเราก็มาดูกันว่าผมจะติดตั้งไอ้ลูกลอยนี้ยังไงนะครับ จากศึกษาเรื่องช่างไฟอยู่ดีๆ ต้องมาเป็นช่างประปานะครับ ก็จะลองประกอบเองดูว่ามันจะเป็นไป อย่างที่คิดหรือเปล่า จะทำให้น้ำเติมเองได้อัตโนมัติอย่างที่ตั้งใจไหม ไปดูกันต่อครับ ได้นะ ปิดเปิด โอเค ไม่ชนผนัง ออกแรงบิดนิดหน่อย
และที่ตั้งใจว่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ ลงไป อย่างนี้อันนี้ก็อ้อม นี่ลงไปเลยครับลงไปอย่างนี้ ตอนนี้ต่อเสร็จแล้วนะครับเปิดน้ำแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าน้ำที่อ้อมข้างล่างเนี่ยปึ๊บจะมาถึงได้เนี่ย น้ำจะออกเท่านี้ไหม เดี๋ยวลองดู เปิดเลยนะรั่วไม่รั่ว น้ำเข้าไปละ โอเค น้ำออกดีมาก มันจะไปสุดที่ข้อที่3อีกแล้วนะไปต่ออุ้ย เนื้อหลุดแล้ว เดี๋ยวไปหาถุงมือใส่ดีกว่า คือเจาะรูถังน้ำก็อันนี้อยู่ข้างใน ประกบมาข้างนอกอย่างเงี้ย เนาะ อาจจะเห็นไม่ชัด ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวจะพันเกลียวตรงนี้นิดนึงแล้วก็หมุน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 เข้าไป เดี๋ยวไปหาถังมาละโอเคใกล้เสร็จแล้วนี่หว่า ไม่รู้ใหญ่ไปไหมแต่ก็ใส่ได้อยู่เนาะ ใหญ่หน่อยก็ดี <laughs> ดีกว่าเล็กเผื่อไว้หน่อยใหญ่มาก อาจจะต้องเจาะรูข้างๆนะครับ เดี๋ยวมาคว้านรูให้ใหญ่ขึ้นตอนนี้ใส่ได้ไหมโอ้พอดีเป๊ะเลยไม่ต้องคว้าน เป๊ะมาก เข้าไหม เบี้ยวๆอ่ะ ตรงนี้ต้องการตัวเมียมาจับนะดูละ ต้องมีตัวเมียจับไม่งั้นไม่อยู่ ลองดู ทำแล้วครับยังไม่ใช้ ปรากฏว่าน้ำซึมพุ่งครับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นตัวเข็มขัดรัดสายยางแทนเดี๋ยวอาจจะต้องซื้ออีกตัวหนึ่งมารัด2ตัวหรือตัวเดียวไม่น่าจะอยู่นะครับ แล้วข้างล่างนี้ก็ รัดแล้วเหมือนกันจะเห็นนะครับ เวลาเราจับตรงนี้เข้าไปใช่ไหม มันเหลือช่องว่างเยอะมาก เนี่ยพอใส่แล้วมันดิ้นเลย ปัญหาเลยคือ เนี่ย มันต้องมีตัวจับตรงนี้พอใส่เสร็จแล้วมันต้องมีตัวจับตรงนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปตัดตัวนี้ให้เป็นตัวเมียกัน เรียบร้อยแล้วครับ ตัดออกมาก็จะได้ประมาณนี้ฮะตัดฝาออกไปละ ก็จะได้เป็นตัวเมีย เอาไว้บีบนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าใช้ยังไง ก็ได้เทสนะครับว่าน้ำซึมขนาดไหนนะครับตั้งแต่3 ทุ่มถึง 11 โมงเช้านะครับน้ำก็ซึมออกมาค่อนข้างเยอะได้แก้วหนึ่งเลยครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะอันนี้ต้องหาวิธีแก้ละขนาดใช้ตัวรัด2ตัวเอาไม่อยู่นะครับฝั่งนี้นะครับเมื่อคืนก็ทิ้งไว้แต่3 ทุ่มถึงวันนี้ 11 โมงเช้าอ่ะโอ้โหขันนี้เอาไม่อยู่นะครับรั่วเยอะมากฝั่งนี้ ตอนนี้เอาเทปนะครับพันเกลียวพันก่อนแล้วค่อยสวมเข้าไป แล้วตามด้วยตัวรัดนะครับอันนี้ดูแล้วน้ำไม่น่าจะซึมนะ เปิด โอ้โหซึมอยู่ครับซึมอยู่ปี๊ดแรงๆเลยตรงนี้ โอ้ my god เนี่ยเมื่อกี้ก็ยังรั่วนะรั่วหลายรอบมากสุดท้ายก็ต้องเอายางในรถยนต์มาใช้นะครับนี่ฮะใช้ยางในซับไว้ทีหนึ่งหยุดรั่วเลย นะพุ่งหลายรอบมากก๊อกตัวนี้มีปัญหาไม่เหมือนตัวด้านล่างนะ ด้านล่างนี่พันทีเดียวอยู่ตัวนี้นี่หลายทีเลย อ้าวมาดูอีกวันหนึ่งนะครับน้ำรั่วไหม มวนแก้ทั้งวันเลย โอ้โหแห้งสนิทไม่มีน้ำนะ สุดยอดมากโอเคไม่ต้องใช้อุปกรณ์เก็บน้ำทดสอบได้ละ น้ำไม่มีเลยนะ เอามาดูด้านนี้ มีน้ำรั่วไหม ไม่มีนะ แห้งเหมือนกันขันนี้ โอเคใช้ได้เห็นไหมครับลูกลอยของผม ใช้เวลาทำ3 วันโอ้พอๆกับการประกอบตัวรางผักนี่เลย3 วันเหมือนกัน
หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ Ko Creative ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ